โอ้โหเอาถ่ายให้
นี่คือ
ถ่าย
ถอดเลยเหรอ ถอดเลย
ถอดเลยแล้วก็
อันนี้
เอา
ไพรดำไพรดำ
เอาที่อยู่คอออกมาก่อน
ตอนนี้ก็จะ
เดี๋ยวยาย
ทด
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
ทดสอบ
เอาแขนมา
ทดสอบไพรดำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋ออันนี้คือการลองของนะคะว่าจะ
เอาที่คอ
เดี๋ยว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  เอาเอาเอาทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่าง
ทดทดลองดูความคมก่อนใช่
มันคมไหม
เดือเดือถ่ายถ่ายไหมเดือ
คมไหม
ดูทีมีด
คมครับคมครับ
มีด
ขออีกทีครับขออีกที
ดูกันเลยอะค่ะโอ้ยมีมีดแบบคมคมมากเลยกำลังจะเฉือนเฉือนแขนแล้วอะขนลุก
เอาให้มือกล้องดูหน่อยได้มีด
อ่าใช่
นี่นะ เดี๋ยวผมจะถ่าย
คมไหมมันคมไหม
ลองลองดู
ถามว่าคมไหม
เดี๋ยวมันเป็นมีดคมไหม
พิธีกรเข้าไปเลย
คมครับคม อ่ะเดี๋ยวชาญแบมือก่อน
มันคมไหม
ดูนะคะค่ะ
มันคมไหม
คมค่ะ
อันนี้นะครับที่ฝันผม
อ่ะชาญแบมือ
ตอนนี้
ชาญแบมือเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
อาจารย์
อาจารย์แบมือ
นะคะ เพราะว่าในมือของของพี่เขาอะค่ะกำลังมีไพรดำอยู่ในฝ่ามืออะค่ะ ขนลุกแล้วนะคะขนลุกแล้วเร็วๆค่ะ
ถ่ายเก็บรายละเอียดให้หมด
เดือถ่ายเก็บไว้ใช่ไหม
โอเคฮะ
โอเค เชิญทางด้านโน้นเลยมือกล้อง
มือกล้องมือกล้องด้านนี้
ว่า เอาพนมมือไว้ตั้งใจ
เอาเดือมุมได้ไหมเดือมุม
ได้พี่ได้ได้ได้พี่ได้มุมนี้
เดี๋ยวว่าย้อนแสงอ่าเขาจะได้ เขาจะได้เห็น
ตอนนี้นะคะท่านเขากำลังทำพิธีแบบว่าท่องคาถาอยู่อะค่ะ ระวังนะคะน่ากลัวมากเลยค่ะ
เอ๊ะต้องอยู่ตรงนี้
เห็นไหมคะว่าไม่เข้าจริงๆด้วยค่ะไม่เข้าจริงๆด้วย ซึ่งมีดเมื่อกี้ได้ทดสอบกันมาแล้วนะคะว่ามีดคมมากเลยอะค่ะ ลองดูนะคะอุ้ย อุ้ย
หมาไม่ตายหรอกนี่เป็น
มีแต่รอยแดงๆเลยนะคะ
ยางถึงรอยเลย
มาวันนี้เห็นแต่รูปนะคะ ถ้าจะเห็นต้นจริงก็ต้องวันที่
อ๋อค่ะ ความศักดิ์สิทธิ์ของไพรดำนี่เป็นยังไงคะ
มีเลือดซิบซิบ
อันนี้คือคือเป็นติ่งที่ออกจากรากนะไม่ใช่หัวนะฮะ
ค่ะ อันนี้เป็นอะไรนะคะ
เป็นติ่งติ่งที่ออกจากรากนะฮะ
เป็นติ่งค่ะ
ฮะ
อ๋อเป็นติ่งที่
คือจะเป็นรากยาวออกมาเหมือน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 กับกระชาย แต่ว่าจะเป็นติ่งอ่าเป็นติ่งกลมๆที่จะปล่อย ปล่อยให้น้ำที่อยู่ในรากนี้คือจะให้หดลงเลยจะให้แห้งอยู่แบบนี้เลย
ค่ะ
อันนี้คือคือคือจะเป็นราก ในส่วนของราก
ขอขอทำท่าค้างไว้นิดนึงนะ เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันทำท่าค้างไว้เอามี